โอ้ สวัสดีทุกคน ฉันมีชื่อว่าอัลฟ่า อายุ 17 ปี ฉันน่ะอาศัยอยู่กับน้องสาวแค่สองคน ฉันและน้องสาวสูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็ก ฉันจะต้องสืบหาความจริงเกี่ยวกับพ่อแม่ฉันให้ได้ ถ้าอยากรู้ว่าชีวิตของฉันนั้นเป็นยังไง ก็ตามฉันมาได้เลย โอ้ สวัสดีครับ นี่พ่อหนุ่ม นายจบจากที่นี่แล้วจะไปศึกษามหาลัยที่ไหนต่อล่ะ อ๋อ ผมน่ะ ได้ให้ข้อมูลประวัติส่วนตัวของผมให้กับมหาลัยหลาย ๆ ที่แล้วครับ ทางนี้ผมกำลังรอให้มหาลัยหลาย ๆ ที่ติดต่อมาหาครับ โห น้อยนี่มันขยันและฉลาดจริง ๆ เลยนะ ขอบคุณครับ กลับมาแล้ว
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
ช่วงนี้มีธุระน่ะ ขอไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะ
อืม
หลังจากที่ฉันได้ทำธุระส่วนตัวของฉันเสร็จ ฉันก็ได้รับข้อความจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ฉันจึงรีบวิ่งไปบอกน้องสาวอย่างเร่งด่วน
มีอะไรเหรอพี่หน้าตาแตกตื่นมาเชียว
พี่จะต้องไปที่มหาวิทยาลัยออโรเลียสน่ะ ซึ่งมันอยู่ไกลมาก พี่คงไม่ได้กลับมาที่นี่นานเลยล่ะ ถ้าพี่ไม่อยู่แล้ว เธอต้องดูแลตัวเองดีๆนะ
ไม่เป็นไรนะพี่ หนูน่ะดูแลตัวเองได้อยู่แล้วล่ะ
ถ้างั้นไว้เจอกันนะ น้องสาวของพี่